สวัสดีครับ ผมก้าวสาระสาลินนะครับ วันนี้ผมจะมาทำสูตรสุ่มผลนะครับ ไปงั้นไปคาเฟ่กันเลย <coughs> โอเค ตอนนี้จะมาถึงคาเฟ่แล้วนะครับ ไป ผมไปดูสูตรมาแล้วนะครับ ขอไม่บอก แล้วกันนะครับว่าของใครมา ขั้นตอนแรก วิ่งรอบผลสุ่ม3รอบ เอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาใหม่ เอ้ย เอาใหม่นะครับ 1ขอผมเดินดีกว่าครับ 1 2 3ขั้นตอนที่2นะครับ ใช้ skill อะไรก็ได้1 skill นะครับ ขอใช้เป็น skill กรงเล็บไฟฟ้านะครับ โอเคครับ ต่อไปก็กดสุ่มเลยนะครับ จะได้โมจิจริงหรือไม่ ซื้อ เหลืออีก10 นาที งั้นก็ ระหว่าง10 นาทีนั้นเราก็ข้ามเวลาแล้วกันนะ ข้ามเวลาด้วยการ PVP นี่แหละครับ เรากำลังจะรอให้เขาออกมาจาก safe zone นะครับ จัง ก็ตีไปอย่างนี้ก็ได้ พระตื่น พระตื่นโคตรน่ากลัวเลยครับ พระตื่น เราจะไปตามเขากันนะครับ อยู่ดีๆพระที่ไม่ตื่นก็อยากจะ PVP กับพระตื่นอ่ะ เพราะผมมันไม่ตึงเกินไป ผมก็เลยอยากจะ PVP กับพระตื่น ไปดูกันว่าใครชนะ ถ้าเกิดเขาไม่ยอม PVP ก็อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ อ้าวเขาไม่อยากจะ PVP สินะ งั้นก็เลิกว่ะน่าจะครบ10 นาทีแล้วแหละ เราไปสุ่มผลกันเลยทำสูตรใหม่โอ้โหต้องทำสูตรใหม่หมดเลยอะ มาวิ่ง3 รอบนะครับ 1 2 3ใช้ skill ผลปีศาจ1 skill ก็สุ่มผลนะครับ เหลืออีก7 นาที ทำอะไรดีข้ามเวลา งั้นก็ ดูช่องเก็บของผลปีศาจดีกว่า อีดาบโคตรเท่ ไม่ปรากฏรูปผลปีศาจเลย เดือนเล่น ดื้อดีดีดีดื้อ เดี๋ยวผมไม่ชอบแบบนี้มันไม่เหมาะสมกับกฎ Roblox อะ แหลกแหลก ผมมันไม่เหมาะสมกับกฎ Roblox เลยทุกคน เลื่อนดูผลดีกว่า ผลกิโลขายผลระเบิดขายผลไฟขายผลน้ำแข็งขาย ตอนนี้ผลที่ผมอยากได้ก็คือผลโอเปะนะครับ เอาจริงอยากได้กว่าพีดิก ผลโอเปะเนี่ย น่าจะได้แล้วแหละ10 นาที พี่ มาทำสูตรกันเลย1เอาใหม่เอาใหม่ขอเดินแล้วกันนะ1 2 3โอเคครบ3หมดแล้วครับ โดวาบเข้ามาในนี้เลย ใคร โอเคทำการสุ่มเลยนะครับ5 นาทีครับ พ่นแสงเหรอ เราน่าจะ เราอยาก PVP กับเขาอ่ะ อ้าวไอ้นี่ใช้แค่ผลไฟไม่ตื่น จะมาสู้อะไรฉันได้ มา อยู่ไหน นี่ น่าเบื่อจังเลย น่าจะสุ่มได้แล้ว น่าจะสุ่มได้แล้วแหละ ทำสูตรอีกรอบ หนึ่ง สอง สาม โอเค ทำการสุ่มผลไม้ปีศาจ เหลืออีก3 นาที คลิปนี้จะเป็นนานที่สุดในช่องผมเลยแหละ เดินเล่นไปเรื่อยอะนะ ทุกคนจะกอคลิปไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้น่าเบื่อมากๆ ผมก็วนรอบภูเขาไฟไปเรื่อยๆเลย ไม่รู้จะทำอะไรดี ผมรู้แล้วผมจะทำอะไร แต่ก่อนอื่น ผมต้อง ไปหาที่แคบๆก่อน ตรงไหนดีอะ อ๋อ ผมรู้แล้ว นี่ไง ที่เนี่ยแหละ แล้วทุกคนเดาออกนะผมจะทำอะไร ใช่ ผมจะแปลงร่าง เพราะผมอยากรู้ว่ามันจะ ใหญ่ขนาดไหน ตัวมันจะใหญ่ขนาดไหน มา จะได้แล้วแหละ 1 2 3 โอเค แล้วก็สุ่มนะครับทุกคน เหลืออีกนาทีเดียว เดี๋ยว11นาทีเจอกันนะครับ11นาทีเจอกัน คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุ่มผลที่โคตรจะนานที่สุด นะครับ น่าจะนานที่สุดที่ผมเคยทำมา เอาเดี๋ยวครับพระพุทธองค์ ใช้ผลอะไรนะครับคนพระใช่ไหมครับ เขาเดินไปไหน เขาจะไปไหน จะบอกเขาได้ผลดี น่าจะได้แล้วแหละครับ ไป คราวนี้ได้แน่นอน 100% นะครับ เตรียมตัวเตรียมใจ 1 2 เลโก้3นะครับ skill อะไรก็ได้ใส่คนล้มพัง ระเบิดเลย มา 2 1ไปเราไปดูกันครับจะได้ผลอะไรครับ ผลล่องหนเหรอ เราได้ผลล่องหนเป็นไงเอา สรุปคลิปนี้เราได้บอมฟุต บอมฟุต เป็นผลที่ นับว่า ใช้ได้ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ จำไว้ มูจิไม่มีอยู่จริง วันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ